วันนี้ในอดีต
วันนี้เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้ว คู่กรรม ฉบับภาพยนตร์ที่มีพี่เบิร์ด ธงไชย รับบทเป็นโกบุริ คู่กับอังสุมาลิน รับบทโดยอุ๋ม อาภาศิรินิติพล ได้เปิดตัวฉายรอบปฐมทัศน์ที่ศาลาเฉลิมกรุง ซึ่งไม่ต้องแปลกใจครับว่า หากคุณได้ยินว่าคู่กรรมกำลังจะถูกนำมารีเมคอยู่บ่อยๆ เพราะเราเชื่อว่าคนไทยหลายคนเคยดูบทประพันธ์อมตะจากปลายปากกาของทมยันตีเรื่องนี้ไปแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ แค่ในรูปแบบของละครโทรทัศน์ก็ถูกนำมาสร้างปาเข้าไปตั้งหกครั้ง แต่ยังยังไม่พอครับ ยังมีในเวอร์ชั่นภาพยนตร์อีกตั้งสี่ครั้ง ที่เด็ดสุดเห็นจะเป็นพี่เบิร์ดของเรา เพราะเป็นโกโบริเพียงคนเดียวที่ได้เล่นทั้งจอแก้วและจอเงิน ซึ่งตัวภาพยนตร์สามารถสร้างสถิติผู้ชมสูงสุดใน สาม วันแรกของการเปิดตัว
อธิษฐานจิตใจ หากเกิดชาติไหน
ฐานันดรใดๆทุกสถาน